เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจผัดไทยหนุนเนื่องอสม ขอชนทั่วมุมเมืองเข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัย อสมขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจจะไปลุ้นเรื่อง อสม ขอชมทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมันสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอสม ไม่เคยย่นย่อ งานต่อต้านโรคภัย อสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจจะไปลุ้นเรื่องอสม ขอชมทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมันสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานด้วยอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย พวกเราอส ม ไม่เคยหย่อนยอ งานต่อต้านโรคภัย อสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกล้ำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจจะไปลุ้นเรื่อง อสม ขอชมทั่วมุมเมือง เข้าใจเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเลย พวกเราอสม ไม่เคยหย่อนยอ งานต่อต้านโรคภัยอสม ขอทุ่มจิตเทใจ ช่วยเหลือคนไทยทั่วเมืองไทยให้รุ่งเรือง โรคร้ายกล้ำกลายเมื่อไรก็ช่าง พวกเราตั้งใจจะไปลุ้นเรื่องอสม
และมอบทุนการศึกษา
ขอชมทั่วมุมเมือง
การแข่งขัน
เข้าใจ
การทะเลาะ
เรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบา
การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
ล
การประกวดไฮไลท์ รักษาโลกร้อนและงานเลี้ยง การแสดงดนตรีโดยปีนี้ ใช้งบประมาณ การจัดงาน จาก ภาคส่วนของอสม คนละร้อยบาท จากชมรมอสมอำเภอแม่ระมาดรวมเป็นเงิน ทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่น บาท นอกจากยังมีได้รับความอนุเคราะห์ จากหน่วยงาน สนับสนุนการศึกษาบุตร สนับสนุน ด้าน สถานที่ จัดงาน ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ระมาด การดู ดูแลรักษาความสงบ จากสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด ตลอดจนหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ และเอกชน ซึ่งในวันอาสาสมัครสาธารณสุข แห่งชาติจากตำบล หกตำบลเจ็ดห้าสิบเจ็ดหมู่บ้าน ร่วมกิจกรรม จำนวน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ คน บัดนี้ ได้เวลา อันสมควรแล้วกับผม ขอกราบเรียนท่าน ประธาน ได้โปรดให้โอวาท เพื่อ เป็นเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาด ขอกราบเรียนครับ
มีผู้หลักผู้ใหญ่มาให้กำลังใจ ก็ตอนนี้ท่านได้รับรางวัลดีเด่นระดับชาติไปแล้วนะครับ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอแม่ระมาดซึ่งได้กล่าวถึงความเป็นมาในการจัดงานครั้งนี้คงทำให้ทุกท่านนะครับได้ทราบว่าอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมเป็นผู้ที่มีความเสียสละอุทิศเวลาในการทำงานเพื่อประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้รับบริการขั้นพื้นฐานทั้งด้านสาธารณสุขอย่างเหมาะสมและครอบคลุมทั้งหมู่บ้าน เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านสามารถดูแลสุขภาพอนามัยขั้นพื้นฐานด้วยตนเอง ได้อย่างถูกต้อง และ เป็นเจ้าของสุขภาพของตนเองและส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนและเครือข่ายที่มีการจัดการทางด้านการศึกษาอย่างถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆนอกจากนี้อาสาสมัครสาธารณสุขยังเป็นผู้นำในด้านการสร้างสุขภาพ และเป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆอีกมากมายทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ตลอดจนเป็นที่ยอมรับของประชาชนโดยทั่วไป จนกระทั่งรัฐบาลได้กำหนดให้มี ให้วันที่ ยี่สิบ มีนาคมของทุกปีเป็นวันอาสาเป็นวันอาสา อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติ หรือวันอสมเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและยกย่องเชิดชูเกียรติของอาสาสมัครสาธารณสุขที่ปฏิบัติงานร่วมกันรวมทั้งเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ในการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับนี่ก็คือ บทบาทหน้าที่ของสาธารณสุขนะครับอสมนอกจากอสมแล้วของแม่ระมาดเราก็มีสมาชิกอสตนะครับอาสาสมัครอาสาสมัคร สาธารณสุขต่างประเทศ ซึ่งทำงานควบคู่กับพี่น้องอสมที่เป็นคนไทยของเรา สังเกตว่าสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับคุณหมอจิรพงศ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสาธารณสุขอำเภอหรือทุกๆท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ยวางแผนในการดูแลพี่น้องของอำเภอแม่ระมาดเรามีที่มีการแพร่ระบาดโควิดนะเราก็ได้อสต ซึ่งช่วยเหลือเรานะครับดูแลพี่น้องที่เป็นต่างด้าวนะครับก็ถือว่าเขาก็มีส่วนส่วนร่วมนะครับนอกจากในเรื่องต่างๆที่ผมกล่าวแล้ว ผมฝากอีกประเด็นหนึ่งก็คือช่วงนี้เข้าสู่เทศกาล พี่น้องอสมรู้ยังว่าเทศกาลอะไร เทศกาล นะครับ เตรียมจะทำการเลือกตั้งสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับฉะนั้นแล้วผมขอโอกาสตรงนี้
เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือดวงมาร
ทำด้วยจิตกุศลช่วยปวงชนเพื่อเป็นทานอสมหมายมั่นสรรสร้างสังคมไทย พวกเราอสม มุ่งมั่นต่อ งานอันยิ่งใหญ่ ดำเนินงานน้อมนำให้คนไทย ทุกคนสิ้นภัยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย